สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในแมป นัดเดียว นี่เราทำอะไรกันวะเนี่ย
อะไรของพี่วะ
ไปลมควันพึ่งฮะ
นมควันพึ่งเอ้ยคุณยังไม่ได้ซื้อนี่นะ ซื้อแก๊สอ่ะซื้อแก๊ส
stream ไม่ใช่ไหม เราสดแล้วนะ
ซื้อแก๊สไว้ แล้ว
ใน คาริน่า
ลุยครับผมไป
เดี๋ยวเอา
เฮ้ยเผามาเลยนะฝั่งนู้นเผามันให้ล่า
เข้าไปดูกันหน้ามันหน่อยนะ
ไม่เอา
ผมเข้าไปดูไม่ได้ว่ะเลย
ได้
ไปครับไปครับ
วันนี้เราจะไปเผาขยะฝั่งสีน้ำเงินนะ
เดินไปบอยแบนด์
ไปลุย
วันนี้เราจะมาเผากัน
เผาแล้วหนึ่งทีครับผม
ทำไมไม่เปิดระเบิดด้วยมันเลย
โอ้ยยิงไม่โดนอ่ะเหี้ยติดแก๊สตัวเอง
มัน
เขาได้แบบเนี้ย
เก่ง
เผาแตกดิหนึ่งสโคปอ่ะ
ว้าว ว้าว
ลมควันแล้วฮะ ตรงนี้คือแดนสวรรค์นะแต่คนที่ได้คือแดนสวรรค์ตาย
โดนสโคปไปดิ
กูฆ่าใครไม่ได้เลยฮัลโหล
ไอ้นี่ฝั่งเราทำไมเห็นถือบาร์กันทุกคนเลยวะ เฮีย
มี
M200 คนหนึ่ง
เฮ้ยเนียนเหรอเนียนเหรอ
ทำนี่หว่า
เผายัด
แต่เดินถ้ามีแก๊สคนละ3ลูกโอ้โหสบาย
คนละมุมอ่ะ
ใครตายคนแรกร้องเพลงใครตายคนแรกร้องเพลง ใครตายคนแรกร้องเพลง ไอ้คิงร้องเพลงมึงตายคนแรกเหี้ย
หัว
คนแรกขนาดนี้
โอ้ยเยี่ยมอะไรไม่ได้ตรงกับพี่พอดีเลย
โอ้ยตาย แล้วเราก็ตายกัน รัวๆ
เยี่ยสกอร์ฝั่งนู้นโคตรอนาถเลย ไปเผามันเผามันเผามัน
อ้าวโดนเหลา
แต่คิงโคตรบู
ใคร
เอามันออกมาข้างนอกเลยนะว่า หาข้างในไม่เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไม่เอา มันมาจากไหนวะ
แล้วยิงลงทำไมอ่ะพี่
เผามัน ดูข้างในอ่ะเห็นกันอยู่
เอา
ดูนะ
ออกไม่ได้เลย เอาอีกอะไรของกูยิง ไม่โดนเลย
ดูดิ
ไปออกมาคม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 โอ้โห เอาเฮียโดนซ้อมไอ้สัสซ้อมเลยเฮีย เฮ้ยให้สอนมาว่ะเฮ้ยสอนมาว่ะเฮ้ยใช่ป่าวะ
สอนมา
ยิงแม่งดิ
เฮ้ยเราสอนมันกลับดิเราสอนมันกลับ มันไม่ได้สอนเรา เราสอนมันกลับ
เผา เผา
เองยืนเองเลย
เราสอนมันกลับเลย
ใครอะสอนมัน
เราสอนมันกลับ
ตัดดิเฮียนี่
เฮ้ยเฮ้ยเอามีดอะไรอะ
โอ้แม่งตัวกระพริบนี่เอ้ย
เก็บบาร์แป๊บ
กูว่าสอนแม่งมาผิดห้องอะมันมาสอนใครวะมันมาสอนเราหรือเราสอนมันวะเนี่ย
เออ
แล้วออกมาแล้วยิงไม่
ไม่ยิงใครเลย ตายอย่างเดียว
หนึ่งลดเสียงก่อน
เสียงมันดังไปอะ
น่ารำคาญ
เสียงบาเรตทุ่มก็ทุ่มบัมเลยพี่น้องเลย
เฮ้ยบ้านมันไฟไม่ไหม้เลยอะเผาแม่งไง
อะไรวะ
เผามัน
โอเคพูดดังนี่อีกแค่
อะไรวะ
ในรถไฟ
ไม่ไหว ผมจะบอกแม่
จะบอกแม่
ให้มันฟ้องแม่นะ
รถไฟรถไฟ
มันฟ้อง
ตายเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ยสอน
ไม่ไหวอ่ะ
นี่ไงสอน
เหนื่อยๆไม่อยากหัวร้อนวันนี้ ขอยิงธรรมดาดีกว่า
โอ้แม่งตัวกระพริบออกมาหากูเลย
ไป ใส่เอาดิใส่ได้
ตั้งเองได้
ยิงกับกูเนี่ย
ขวาที่ชื่อตัวเองอ่ะ
มาคนเดียวอย่าทำห้าวไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้เผาเลยเผาก่อน
โดนยิงโดนไอ้นี่ตลอด
ไม่เห็นวะ
มันออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าทำไมกูโดนนัดเดียวตายวะเนี่ยเฮ้ย
งานดัก
เฮ้ยเฮ้ยตะคิงระวังตะคิงระวังมีด
เต็มละ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยรถไฟเนี่ย โอ้ไม่มีใครยิงรถไฟให้กูเลยโหล
ช่วยแล้ว
การ
ไอ้เป็นราช
เฮ้ยแคนเราปะวะไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยปืนใหญ่มาเว้ยปืนใหญ่ เฮ้ยไม่ ปืนใหญ่ปืนใหญ่
เข้ามาทั้งแก๊งไอ้เหี้ยกด
เฮ้ยกูว่าปืนใหญ่มาผิดห้องแล้วล่ะเนี่ย
เอ้ายัง
โอ้ยมาผิดห้องแล้วปืนใหญ่
เฮ้ยเผาดิเผา
เดี๋ยวปืนใหญ่ก็ด้านหรอกพี่ไหม ปืนใหญ่ด้าน
เยอะเยอะ
ตอนนี้นะครับระหว่างแคนปืนใหญ่จับมือแคนสอนนะฮะ
รวมกันทำถล่มนัดเดียวนะฮะไม่ไหวอ่ะเข้ามาสองคนพอ
เฮ้ยมึงตัวกับพี่ไผ่ไว้แม่
แม่ง นานวะ
เอ้า แม่งเฮ้ยตัวซับ
โอ้เขมราชยิงแล้ว
เฮ้ยเราต้องเผาแล้วเหมือนมันจะออกมาหาแล้ว
กันในรถไฟให้ ต้องให้พี่พีกันในรถไฟให้
โอ้รถไฟต้องส่องคน
รถไฟรถไฟรถไฟ
ที่ผมก็ได้
รถไฟมันสอนอยู่
หน่อย รถไฟ
โอ้ไม่ทันอ่ะ โอ้ช้า นี่แหละพี่พี
แม่งทั้งห้องกูแทบไม่ได้ยินเสียงคุยใน TS นี่ได้ยินเสียงบาย
ปรับเสียงเหลือ5
เผาก่อนนะเอง
ใครวะเนี่ยมองไม่เห็น
พี่ติดลบแล้ว
ใครวะ ตะเก่งติดลบเลย
นี่ผมบอกมีดไล่ฟัน
ดูหน่อยหน้าบ้านหน้าบ้าน
บ้านไหน
โอ้แม่งกำลังจะมีไอ้ปืนใครรู้เหลือเยอะวะเหลือเยอะเหลือเยอะ
เสาเออนั่น
ผมอะไรไม่อยากนะ
อุ้ย
โอ้ยิงไม่โดนว่ะ
มีดไล่ฟัน ผมฟัน
โอ้ยิงไม่โดนได้ไงวะ
ไม่โดน
เอ้า
เอา
เอ๊ะแต่ต่อไปเราสลับฝั่งให้เขาบ้างไหม
แล้วแบบนี้อ่ะฝั่งนี้อ่ะ
เออเดี๋ยวเพื่อนเรามีอะไรดีขึ้นไหมเดี๋ยวเพื่อนเขามีอะไรดีขึ้น
โอ้ยบุกยันหน้าบ้านแล้วท่านผู้ชม
ไปหยองนี่ไง
รถไฟเหี้ย
เหี้ยเหี้ยโดนแก๊สเลย
เชื่อมาสองตัวเองไปละ
เอ้ายิงไม่ออก
กระสุนหมด
เผาบ้านมันต่อเผาบ้านมันต่อ
รถไฟแล้ว
โอ้ยล่วง
เอารถไฟ
เอ้ยแล้วเขาไม่เผาบ้านมันเลยเผาบ้านมัน
ลบแล้วเนี่ยอะไรวะ
โอ้ไม่ผมลบคนเดียวเนี่ย ตั้งแต้มใหม่กัน
โอ้โหแต่เจดบุกว่ะ
เรื่องของแล้ว
เจดแม่งบุกเข้าไปแล้วอ่ะ
เล่นเกิน
เอ้า
แต้มใหม่
หัวแต
เอ้าเหี้ยยิงไม่โดน งั้นไหนเหี้ย
มาตั้งแต้มใหม่แล้ว ไม่ติดลบแล้ว <laughs> เอามีดไล่หวดมันตายเลย ยิงแล้วรอบ
เอาไม้ตะเก่งรีสกอร์เหรอ
เออน่าเกลียดเกินว่ะ
โอ้ยสัตว์นี่ตลอดเลยยศบ้างไงเหี้ย รถไฟรถไฟ
เอ้า
เอ้าแม่งกูยิงติดอย่างเดียวเลย
โอ้ย
ทำไมกูยิงมันไม่ตายอ่ะนัดเดียวอ่ะ
5 ตัว 4 ตัวยิง
อุ้ย
ซ่อมปืนก่อน
ให้หมด
กูได้ไม่เหรอ
นะซ่อมปืนก่อน
เฮ้ยถึง 40 ก็ไม่ถึงงี้
สุดยอด
โอ้ยเค
เอ้ย
ลบ
ซ่อมปืนกัน
เฮ้ยอันนี้ปืนใหญ่จะไปฟ้องอยู่ป่ะเนี่ย
คงไม่
ตาหลองนัดเดียว
<laughs>
คราวนี้ปืนใหญ่จะไปฟ้องอยู่ป่ะวะ
สอนก็มา
ปืนใหญ่จะไปฟ้องอยู่ป่ะเนี่ยกลัวไอ้เนี่ยกลัวปืนใหญ่ไปฟ้อง
ฟ้องไหมเนี่ย
ไปฟ้องในใจเกินร้อยไง
ไม่เกี่ยวเขาส่วนเราเอง
มาฟ้องก็มา
กลัวปืนใหญ่ฟ้อง
อย่างมันนี่กลัวเหรอไอ้สัตว์ขี้หี
ขอบคุณนะครับที่มายิงด้วยกันเดี๋ยวเราไปเอามั่ง
เออแคปไปยัง
เฮียนี้ ไอ้คิงน้องมึงอ่ะมึงบอกเพื่อนมึงหน่อยไอ้สัตว์พี่ชื่ออะไร มันเบอร์วะ
อะไรอ่ะ
ดูเพื่อนมึงพิมพ์ดีสัตว์มันเบอร์เนี่ย
เดี๋ยวเราไปขอบคุณปืนใหญ่มั่งขอบคุณนะครับที่มายิงด้วยกัน <laughs> นี่ แม่งมาคนเดียวอย่างเงี้ย ยังไงเราเอาแค่คลิปเดียวพอนะหอมปากหอมคอ
พี่ชื่ออะไรถามใคร
โอเคโอเคบ๊ายบายครับผม
มึงทำครับ